จนว่าอายุเจ้าประมาณกว่าเสียงกายตั้งแต่เขาในใจอยู่ในปางเกีย จนว่าอายุได้ปานนี้ ตั้งแต่ก่อนได้บำเพ็ญอยู่นี่อายุข่อยก็ในเล่า38 ปีมานี่
คุณพ่อครับสวัสดี
สวัสดี
ครับผม
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ปีใหม่คุณพ่อครับผม
สวัสดีครับปีใหม่ทุกผู้ทุกคน
เป็นไปมาจังไดก็พ่อ
มื้อนี้ก็ถือว่า เป็นบุญ
ครับ
ของ วังพันแสน
ครับผม
ที่ได้ สร้างมานี่ก็โดนแล้วล่ะแต่ข้าวปูทับสุนทร
อืม อืม
เพิ่นได้มาตั้งไว้ให้พี่ให้น้อง
อืม
เพิ่นเป็นผู้ผาขาวบ่พ่อ
เป็นผู้ผ้าขาวที่เพิ่นรูปเพิ่นนั่น
ครับผม
ที่แต่ว่าหากว่าท่านย้ายมาไว้นี่อีกดอกสิเทศใหม่
อืม
เพิ่นเป็นผู้ก่อตั้งคนแรกบ่พ่อผู้คำแสนแต่ผู้
มันก็ฮอดตอนมา เพิ่นเป็นผู้มาตั้งไว้ให้พ่อให้แม่ให้พี่น้องลูกหลาน
อืม
ได้ลงมาคารวะบูชา
ครับผม
มาไหว้พระแต่ว่าหันบ่เป็นบ่มีวัดมีหยังเป็นป่าดงแบบนี้ละไหว้
เป็นปลา
เพิ่นไหว้คือเพื่อว่าอยากให้เฮานี่
นี่นะครับกาแฟแก้วอยู่นี่แหละ
ครับผม ครับผม
น้ำร้อนตัก
รู้จักก็คือคันอยู่บ้านนี่เฮาไหว้พระนี่ถ้าเฮาสวดมนต์นี่ ระวังอยู่นี่คือเพิ่นบอกว่ามันเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมบางที่นี่ บางเทื่อ อาจสิมาส่งเด้
อืม
อาจสิพวกพระภูมิเพิ่นนี่เพิ่นมาแต่ในภูในเขาคือเพิ่นมาแต่ไสก็อย่าแต่คำสนเพิ่นก็มา
อืม อืม
เพิ่นเคยมาเพิ่นก็มาบอกกล่าวเฮาว่าเพิ่นผู้นั้นมาผู้นี้มาเพิ่นก็มาบอกเวลา
เพิ่นเป็นผู้ซื้อได้นะ
อ
ครับ
เพิ่นสิมาผ่านนะ
ื ม
แต่ว่าคัน
รับญาติ
เฮาอยู่บ้าน
รับญาติได้
ก็ย้านพี่ย้านน้องนี่
คันแม่นนั่นคันแม่นซุ่มทั้ง
อยากไล่หรือว่ารำคาญ
ทั้งคนก็ว่าร่างทรงแต่ว่าเพิ่นบ่ได้แม่นร่างทรง
ครับผม
รำคาญบัดนี้ก็เลยมาไว้นี่เอามาไว้นี่บัดนี้พี่น้องผู้ใดมานี่เอาอยากฮ้องก็ฮ้องอยากล่ำก็ล่ำอยากให้ก็ให้
อืม
แล้วแต่
ปล่อยเต็มที่ว่าเถอะพ่อ
ปล่อยเต็มที่เลย
บ่มีว่ายาเด้อติโอ้ค่ะ
บ่ได้ห้ามแต่ว่าเบิ่งอยู่
ค่ะ
ถ้ามันผิดถ้ามันบ่แม่นข้อง
อืม
โอ
อืม
ครับผม
้
เพิ่นก็ ผู้เฮานั่งเบิ่งนี่
ค่ะ
บ่เป็นข้องเฮาก็รู้เด้
อ่าอ่าอ่า
พอรู้ปั๊บเฮาก็ต้องกวยออกเฮาบ่ต้องให้ผู้นั้นรู้จักว่าเฮานี่
อืม
สิ่งที่บ่ดีเนี่ยเฮาต้องเอาออก
อ
ค่ะ
เฮาต้องเฮาเป็นผู้นั่งเพราะว่าเฮาเพิ่นมอบให้เฮาอยู่นี่เฮาก็ต้องนั่งเบิ่ง
ืม อืมอืม
ผู้ใดมาผิดมาถูกเฮาก็นั่งเบิ่ง
ครับผม
บ่แม่นว่าเฉพาะแต่นี่
อืม
แต่ว่าหากหันเปิดให้เบิดทุกคน
ครับผม
ที่เพิ่นอยากมา
โอ้ต้อนรับเบิดทุกคน
ครับ
อ่า
ไว้เบิด แต่ก็เลย พ่อเพิ่นละแล้วก็เลยได้มาเฮ็ดนี่ขึ้น
อืม
แต่ก่อนมันสิเป็นศาลาหลังใหม่ไม้ปวกกินเบิด
ครับผม
ม้างบ่ได้ได้ไม้สุลงเลยเฮาต้องมาเฮ็ดนี่
ให้ว่าพวกรับประทานก่อน
อืม
ปวกเอาเบิดแล้วบัดนี้ก็เลยไปขอ
อืม
ทั้งครูบาอาจารย์แถวขอนแก่นแหน่แถว ร้อยเอ็ด
อืม
แถวว่าปีบุญนี่ละก็มาทุกสารทิศละแต่ว่างสามหมอแถว
ครับผม
นี่ละ วัดถ้ำดงเย็นดงหยังเขาเจ้าก็มาซอย
อืม
ผู้เล็กผู้น้อยก็เลยมาเฮ็ดขึ้นมาได้ซ้ำนี่ละ
ครับ
เลยว่าจะเฮ็ดให้มันแล้ว ก็จักจังได๋สิแล้ว
อืม
ก็ว่าบ่ายพระก็ขอเพิ่น
ครับผม
อืม
ขอภูมิขอที่ขอทานเพิ่นเด้ออยู่ทางไหนพระภูมิเพิ่นเปิดขุมทรัพย์เปิดขุมบารมีให้เพิ่นมาซอยเฮา
ครับ อืม ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าบุญ
ครับ
เฮ็ดให้ไปพ่อหลวงพ่อดิ
ครับ
หลวงพ่อนี่ก็ถือว่า
อืม
ก็มาด้วยเพิ่นก็บ่คือจักเทื่อดอกว่าเพิ่นสิมานี่ว่า
อื
ไปพ่อมือเดียว
ม
เออ
เจ้
มาลำกันเลย
โอ
<laughs>
้
พ่อหลวงพ่อบ่แม่นว่าฮู้จักมาแต่ก่อนนี่
เจ้
เพราะต้องฮู้จักเนี่ย
ที่มา
เออ
จักอาทิตย์เพิ่นมาอาทิตย์กว่าๆเนี่ย
โอ้ครับครับผม
เอ้า การฮู้จักว่าอยู่ถ้ำงูปกลาง
อืม
อืม
ขึ้นไปเมื่อนั้นก็แห่มานั่งอยู่ผู้เดียวหลวงพ่ออยู่จังได
อืม
ก็ถามสอบถามทุกสุขเพิ่นน้อเพิ่นเลยว่า
ครับ ครับผม
อืม
หลวงพ่อลงไป เห็นบ้านของผมบ่
เออ
อืม
ผมก็มีหม่องให้พักให้เช่าอยู่
โอ้ครับผม
มีสำนักให้อยู่อยู่ประมาณ
อืม
โอ้ครับผม
นี้เพิ่นก็เลยลงมาเบิ่ง
อ่า
ลงมาเบิ่งเพิ่นก็เลยมา เอ้า ก็อยู่นี่ล่ะเฮาอยู่นำกันไปก่อนบ่แม่นว่าอยู่อีหลีเด้เพิ่นว่าก็
อืม อืม
มาวันที่เท่าไหร่
บ่ไปหยัง
20กว่ารอสิ
อยู่ส่ำใดก็ได้นะ
ฮอดปีใหม่นี่ไหม
ครับผม
ความหมาย
ก็เลขออกนี่ไหม
โอ้
หลวงพ่อ
คือบ่ได้หมายว่าให้เพิ่นแล้วแต่เพิ่นที่อยู่
ครับผม
เพิ่นอยากไปก็บ่ได้ห้ามเพิ่นที่อยู่ก็บ่ได้ว่าแต่ว่า
<laughs> ครับ ครับ
อยู่ไปจังซี่ล่ะ
อืม
คันว่าเพิ่นบุญหาบุญค้ำกันบุญสู้กันสิก็สิได้มาสร้างมาแปลงได้สร้างน้อยนึงก็ถือว่าสร้าง
ครับ
ครับผม
สร้างซ้ำใดก็ถือว่าสร้างบ่แม่นว่าที่สร้างเอาใหญ่โตก็ดอกนะ
อืม
ครับผม
คันหาบุญปานนั้นก็บ่ว่าเนาะ
ครับผม
คันเพิ่นสร้างอีหลีก็บ่ได้ว่าดอก
ขอบคุณพ่อหลายๆนะครับเด้อ
อุดร
เอาขอบคุณหลายๆครับผมเนาะที่มาบอกประวัติ
คน
ความเป็นไปเป็นมาของ
วันนี้
เอา
ที่
สถานที่แห่งนี้
เขาท่าไปวันนอก
ไปมุ่นเพิ่นทั้งเทพทั้งหยัง
ครับผม
เพิ่นมันซื้อผ่าน
เอาขอบคุณครับ
เพิ่นอยู่จังไดเพิ่นมาจังได เพิ่นจังไดมาตั้งสถานที่นี้นี่นะ
เพิ่นก็สิ
ต้องเข้าไป
เพิ่นสินั่งมองเห็นแล้วล่ะ
ครับผม
พาแต่เพิ่นมาคุยกับพี่กระปอมเนี่ย
โอ
พี่กระปอมก็เว้านำเพิ่นก็แก่ก็เว้า
้ ครับผมที่กับฟองก็บอกกับเพิ่น อืม
ก่อนเพิ่นสิมานี่
ครับผม
บัดนี้
อัฏฐานังวุฒิทัสกา
เพิ่นก็มีแต่กี้ มันบ่เป็นห้องใหญ่ปานนี้มันเป็นคลองน้ำจังซี่นี่เขามาจกเอารถจกเพราะว่ามันเป็นคลองน้ำ
อืม
เลยสั่งสันสิเมสิงสอบไทยตัวนะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเพิ่นก็เลยว่า
มีดี
บ้าน แต่กี้พ่อก็ยัง
วีรสาตุอัฏฐานังยโลคามิเตตากาสา
อัน เพิ่น ว่า
ภูราสาโ
เป็นที่ปฏิบัติศีลธรรม
เอาออกเสียงเนี่ยพอหน่อย ออกเสียงเป็นคำ
ปฏิบัติศีลธรรมเลยว่าซั่น
กวนให้เนี่ย
เพิ่นเรียกขอ
เออเป็นกวนเป็นเรียงเป็นเล่าให้เนี่ย
อัน
เพิ่น
สิเอาอันสิให้เพิ่นลอง
เออแม่นลองหนแน่
ลอง เพิ่นว่ามันจังคล่อง
จังม่วนบ่
แม่น
มันจังคล่อง
แก้
เอาแบบม่วนๆนำแน่
แอดให้ FC เพิ่นฟังนำแน่
เอา
ให้ฟังแน่ว่า
เพิ่นว่าเอาประวัติล่องหน สายยนต์สายญาณ
แบบคือยังก่อนล่ำนี่แม่กันน้อย
เป็นสายญาณบารมีกับแต่
เออลอง
จังม่วน
เก่า เอา
เอาไอ้มดมา
อาจุขังมนุคันสีสุรินังไมติเอเด
สิมีโชคมีชัยอีหลี
ปัจจิกราอาหังกิโลกากัมมังติสังคตะ
โก มันสังติสนไปเด้ อ
อันนี้ สังโฆโหติกายวนา
สลานัง ไว้ทลอยคิงโกยเด้อ
โอ้
เอาก่อน ให้เพิ่นฟังแล้วก็ เวลากับมันก็ยังบ่โดน
ลุ
เพิ่นลงมานี่
คายวนาโลติ นี่เนาะกันหมู่เจ้าอยากรู้ว่ารูปผู้ธรรมจักรเพิ่นได้เนาสำนักวางพระไตรจำมัน
สวีกงกอยมิงโท
ตั้งแต่วันในมือถือมาเป็นที่อยู่เจ้าผู้ตัดบอกให้มายังอยู่กระเสื่อม
อริกังกอยมิงโท
จึงได้เริ่มมาตั้งต่อธรรมะปฏิบัติศีลธรรมอยู่ในตอนนี้
อริกังยัดสังสุ
เพิ่นเลยตีมาให้ไขคำจาแจ้งมาใส่ จึงได้ขอน้อน้ำใจคืออันดินทินนี้เป็นขอเว้าต่อไป
สิริเสียงใจหิน
จงให้พวกหมู่เจ้าได้มีแต่ความสุขให้ได้บำเพ็ญน้ออยู่ในกลางดาว
สัง
ถือข่าวน้อมาได้บรรพชารู้นี่ที่ก็รู้จักว่ามีจริงๆน้อเที่ยงแท้จึงบ่แปรเปลี่ยนไป
กลาทับทิติปุยังขโมยสิง
จึงเลยตรัสบอกไว้ว่าให้แต่งตามจุงปรุงมาน้อในหลายนั้นร่างกายแขนหัว
อารุคามิเคยสัง
ดูกษัตริย์ตาเจ้าองค์อินพญาเวทก็หักมาเทศโผดได้ในตอนนี้จื้อเอา
พระทาข่าวที่ร่างกายวิธี
จนว่าอายุเจ้าประมาณกว่าเสียงกายตั้งแต่เข้าในใจอยู่ในปางเกีย จนว่าอายุได้ปานนี้
อริ
ตั้งแต่ก่อนได้บำเพ็ญอยู่นี่อายุข่อยก็ในเล่า38 ปีมานี่
สนุกกรรมคอยมันเคยนี้ไทยที่โซโซส
บัดนี้ อย่าให้ข้อยเว้าไปหลายเถาะมัน อันนั้นเอาซ้ำนี่แหละเนาะ
สาธุ
ซ้ำนี่ก็ค่อยฮู้ละ
โอ้
อาถากุมมาลไคซองมิกาปะเกยสังลิกาโลโหติพุทธัง
ผู้เพิ่นมาอยู่นี่ก็ เพิ่นก็ดีเด้บ่แม่นเพิ่นบ่ดีเด้
อาทานังบินเทโตขมานอยสิงไกโยสเมกังเยยคันมินาโกวิเศษสิกังเด้อ อ้าว มันเวลาเพิ่นบ่หลายเวลาเพิ่น
สาธุ
ก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิได้ลงมาบอกกับเฮาอยู่ตลอดเด้
โอ้ครับ
มีเวลาคันเพิ่นลงมาเพิ่นก็จำกัดเวลาถ้าเบิดเวลาเพิ่นต้อง ขึ้นไปอยู่ตำหนักของเพิ่น
อ๋อ
บ่ว่าแต่ยามคืนยามเว้นคันแม่นว่าเพิ่นลงมาแล้ว
ครับ
เพิ่น
คันเพิ่นมานั่น เสียงบ่เป็นเสียงเจ้าของดอกมันหวงไปเลยมันนี่มันเป็นจังไดดอกมันน่ะ มันเพิ่นบ่มาดุนเนาะ
ขึ้นมาบ่ เป็นเวลา เอา ก็ถือเวลาส่ำนี้เนาะ
ครับผม
ได้ว่า บอกมาจากให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้
โอ้
FC เพิ่นเว้าส่ำนี้เด้อ
ครับผม
มาเทศก็ค่อยว่า ไปอีกไหม พุรานังกโรโหติพุทธังนะนะวัสสกตังกโรโหมินวนัสสกตังโกโหตุอุอะนะนะสกตังสัมเมโลโหตุสาธุสาธุเด้อทำด้วยอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน ให้เป็นผู้มีโชคให้เป็นผู้มีลาภ ให้เป็นผู้ห่างผู้มีเด้อต่อไปมีอัตตาโกโหตุ บ่ได้เป็นผู้ทุกข์ผู้ยากคือเก่าดอกบ่ได้เศร้าได้หมองเด้อบัดนี้อัตตาโกโหตุสาธุ
สาธุ
สาธุพ่อเด้ออันนี้
เปลี่ยนจากอันนั้นเป็นวังพันแสน
วังพันแสนสาธุ
คำเป็นแสนเป็นพัน
พันเนี่ยเป็นพันเลยนะ
มันเป็นเขียนเอ้าคือว่าเขียนเป็นหลงเขียนคำแสน นี่บ่แม่น นะครับเนาะแต่ได้ค่อยเป็นหลงมือเขียนคำแสน
โอ้ เสียงมันมวนมวนมวนคันว่าไม่ที่สิเป็นแบบ
เป็น ปริศนาเลยพี่น้องเด้อ
เป็นปริศนาคิดแต่ว่ามันไม่อยู่38 ปี
ครับผม
7 2 1 6
FC อยู่ครับ
ครับผม แล้วก็3ตัว
บ้านลูกบอล
7 6 4เนาะแล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นอยู่
38 ปี
38 ปี
ตามที่จริงมันจะหลายกว่านี้
ต้องหลายกว่านี้
นั่งห้วยบ่แม่นเนาะ38ครับเป็นปริศนาธรรมจักหน่อยครับพี่ครับเพราะว่าบ่ได้ถามว่าปูคือยามาเมื่อกี้ ปูคือยามาพ่อ
เป็นภูมิเนาะภูมิ
ภูมิ
เป็นนั่น
สิเพิ่นก็บ่รู้เลย
ถามแต่ตอนนั้นน่ะ ฝากกับผู้รู้
เออ ก็ฟังไปโลดแล้ว
เออ เอาฟัง
เพิ่นให้โชคให้หมาน
เออ เพราะท่านได้ว่าปู่ว่าย่าก็ฟังไปเถอะ
ครับผม
ให้
ให้เราฟังรุ่นนี้ก็ฮู้ว่าผู้ใด
ครับผม
กันให้ไปกวดหลายหลายคนก็ขึ้นฮอดกันว่า แต่เอฟซีก็ขึ้นฮอดนี่นะ
ครับผม
764 พี่น้อง ถ้าฟังนี่คือเพิ่นตอนที่เสียงเพิ่นออกมาเนี่ย 764 ชัดเจน
ชัดเจน
38 อะปริศนา
ครับ 38 อัน 7216 นี่
เออ มาเทื่อเดียว
มาเทื่อเดียว แต่ว่าอันที่สองนี่คือ 764 ครับเนาะ เสียงดังฟังชัด
เสียงดังฟังชัด
แล้วก็ 38 นี่คือเพิ่นว่าเพิ่นมาอยู่นี่
30 ปี
ตั้งแต่อายุ 38 ปี
เป็นสองคนมัน
โอ้
เถียงกัน
สองคนเพิ่นคุยกัน พ่อแม่นเพิ่นว่าถามกันอยู่เนี่ย
ปรึกษากัน
บอกได้ไปหยัง บอกไปหยังว่าซั่นว่า
โอ้ แม่นอยู่ แต่ก็ฟังอยู่เป็นจังเพิ่นบอกนำกันสองคน
ครับ ครับ
ผู้หนึ่งว่าบอกแม่ ผู้หนึ่งว่า
ครับ บอกให้แม่ บอกให้แม่เพิ่นว่าอยู่ครับ เอาให้สู้กันมาครับ เอฟซีครับผม
764 นะคะ ทางเพจเฟซบุ๊ก
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไม่กินบ่แห้งเจ้า